ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีโอกาส
ครับ
ได้เป็นรัฐมนตรี
ครับ
อยากจะได้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคน
ครับครับ
กระทรวงเกษตรก็ได้
ครับ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้
ครับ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  ครับ
เนี่ยนะฮะ
เพราะเรามีประสบการณ์ด้านนี้มา
เรามีประสบการณ์ด้านนี้เออที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านชีวิตมาเยอะ
ครับ
มีประสบการณ์มามากมาย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ย ชอบบทบาทของตัวเองในช่วงเวลาไหนมากที่สุด
มันมันก็มีหลายหลายบท
มันมีหลายบทมากนะมันมีหลายบทมาก
ครับครับ
ตั้งแต่เล็กจนโตจนกระทั่งมาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ย
ครับครับ ก็ แต่พูดไม่ออกนะพูดไม่ถูก <laughs> ก็ ก็เป็นชีวิตที่ไม่ไม่ไม่เคยยอม เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับ แต่ถ้าทำอะไรต้องต้องทำให้ได้
อืม อืม
ครับนะ
อืม
ครับ คือว่าพ่อ
เคยเคยมีคนบอกว่าเออคุณชัด ไม่ชอบแล้วก็เคยฟ้องด้วย
ครับครับ
ที่มีสื่อมาเรียกตัวเองว่าเป็นมาเฟีย
ครับครับ
ไม่ชอบคำนี้
ครับ
เพราะ
เพราะมามาเฟียมัน ผมว่ามันมาเฟียมันค้าผู้หญิง ค้ายาเสพติด นะรับจ้างฆ่าคนผมไม่เคยอ่ะ
อืม
แล้วมาถ้าบอกผมเป็นนักเลงเป็นเจ้าพ่อผมรับได้
อืม อืม
รู้ไหม
ถ้าบอกว่าคุณชัดเป็นนักเลงรับได้
รับได้
บอกว่าคุณชัดเป็นเจ้าพ่อ
รับได้เพราะเจ้าพ่อ
แล้วบอกว่าคุณชัดเป็นมาเฟียไม่ได้ละรับไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ครับ ผมเคยฟ้องเดลินิวส์ฟ้องมติชน
อืม
ครับก็ แล้วเขาเขาเขาบอกว่า ให้ถอนฟ้องแล้วจะมีอะไรบอกบอกไม่ต้องหรอกผมผมเลวเลวใส่ไปเต็มที่เลย นะแต่ผมไม่เลวก็ช่วยช่วยเช็คให้ดีหน่อย
อืม
ช่วยเช็คหน่อยอย่าไปอย่าไปเพราะคนเชื่อสื่อคนอ่านแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ อืม
ผมไปทุกวันเนี่ยคนยังกลัวอยู่เลย
<laughs> กลัวกลัวในภาพลักษณ์เดิมๆของเรา
ใช่ไหมฮะ
เออ
พอพอมาเอ้ยไม่ทำไมไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ
อืม
ครับ อย่างคุณมณีนุชสมัยสุดเมื่อก่อนเนี่ยเขามาเปิด
ครับ
เพื่อนเขาเปิดร้านอาหารที่ เตาปูนแมนชั่นนะครับ
ครับ
เขามาถือพานผมตัดตัดริบบิ้นผมก็เลย แย่งพานมาให้เขาเป็นคนตัด ผมก็ให้เกียรติเขา
อืม
เขาดังสมัยนั้นนะครับ
อ่า
ปีสามสามห้า
ครับ
นั่นแหละเขาจะบอกว่าพอนั่งสักพักเขามารวมโต๊ะกันเขาบอกภาพที่เขามองเขาเคยคิดอ่ะ ผมไม่ต้องตัวดำใหญ่มีหนวดมีเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออนักเลง
ครับเขาคิดอย่างนั้น
<laughs> เออ
พอมาเจอคุณชัดมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันสวิงกลับนะ
อืม
เขายังพูดกับผมว่า เล่นการเมืองไหมเล่นอ้วนจะไปเดินไปเยอะด้วย นะครับ เนี่ย
เออ
จะเป็นอย่างนี้เยอะครับ ไปไหนอ่ะจะเป็นอย่างนี้เยอะไม่ไม่ไม่ใช่อย่างที่คิดนี่
อืม ไม่ใช่อย่างที่คิดไม่ใช่อย่างเอ่อที่คนเขาพูดต่อๆกันมา
ครับครับครับ ครับนะฮะ
อืม
อย่างผมผมไปไปที่วัดพระสังขายผมไปทำทำ ทำสถานีรถไฟให้นะครับ
ครับ
ผมรวบรวมคนไปไปสร้างสถานีรถไฟตรงตรงหน้า ตรงหน้าวัดเลยนะครับ
อืม
เพราะไม่งั้นคนแก่ๆพอมาเนี่ยเขาจะ เขาจะลงลำบาก จอดตรงหน้าวัดไม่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 มีมันต้องต้องอุ้มกันลงมา
อืม
ผมไป ไป ทุ่งสง ท่านก็เลยให้เจ้าวาด ก็เลยให้คนมาตามผมผมก็ไปท่านบอกว่า ช่วยสร้างสร้างสถานีรถไฟให้หน่อยได้ไหม
อืม
เพราะเนี่ยก็ขอขอรถไฟแล้วแต่น้ำมันไม่ของบด้วยว่า เขาไม่มี
อืม
ผมก็เลยกลับมารวบรวมให้นะครับ
อ๋อ
ครับรวบรวมแล้ว
ก็ไปทำให้เขา
ครับ
อืม
สวยมากครับ
อืม
คนมาเปิดแน่นวัดเลยครับจนกระทั่งบอกสสเก่าเขาไม่ไม่ไม่เห็นทำเลย เนี่ยฮะเขาก็ ผมไปทำให้ใหญ่โตครับ
อืมปีนี้คุณชัดอายุเจ็ดสิบเก้าก็ใกล้ๆจะแปดสิบแล้ว
อีกไม่พี่การนี่แปดสิบละ
พฤศจิกายนนี้แปดสิบแล้วนะเอ่อคนเราเนี่ยบางทีพอถึงช่วงอายุเวลาหนึ่งเนี่ยได้มีการกำหนดเอาไว้ว่าในบั้นปลายเราอยากจะทำอะไร
ครับครับ
อยากจะเป็นอะไรอยากจะอยู่ยังไง เอ่อในบั้นปลายของคุณชัดเนี่ย คิดไหมครับว่า เราอยากจะอยู่ยังไงเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะทำอะไร
ตั้งใจจะไปอยู่จะไปอยู่ ก็คิดว่า หลังจากนี้แล้วคงไปไปอยู่ที่นา
ไปอยู่ที่นา
ครับครับ
ไปทำไมฮะ
ตรงนี้ก็ไปไปปลูกบ้านอยู่อากาศดีมากครับ อยู่นะครับบางปะอินนี่เองครับ
เหลืออยู่แถวไหนฮะ อยู่บางพลี
ขึ้นทางด่วนไปยี่สิบห้านาทีถึงครับ
เออบางพลีเหรอฮะ
ครับครับใกล้มากครับ
อ๋อ มีที่นาอยู่แถวนั้น
ก็ที่ที่ไปทำนาทุกวันเนี่ยผมทำนามาแจกนะครับ
เออ เออเออที่แปดสิบห้าไร่ที่บอกผมเออฮะ
ครับครับครับ มันทั้งทั้งหมดมันมันเก้าสิบเจ็ดแล้วไปขุดขุดเป็นคูสำหรับส่งน้ำนะครับแล้วก็ตอนหลังไปซื้อ
อืม
ไปซื้อบ่อที่ติดกันเลย
ครับ
อีกยี่สิบสามไร่
ฮะ
สำหรับเอาไว้ทำนา
เออ
ก็เลยไปเท่ากับร้อยยี่สิบไร่
เป็นร้อยยี่สิบไร่
ครับครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยในบั้นปลายจะไปอยู่ที่นั่น
ครับตั้งใจ
ตั้งใจ
ครับ
อืม
อากาศดี
อากาศดีและทำนาด้วย
ครับ ครับ
แสดงว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย พลังท้องถิ่นไทยเนี่ยขออีกสมัยหนึ่ง
ครับ
สำหรับคุณชัด
ครับ
ส่วนพ้นจากนี้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ใครมารับช่วงต่อก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งละ
ครับครับครับนะ
ขอไปอยู่ที่นาแล้ว
ก็ให้คนมีมีฝีมือกันแล้วกัน
ครับผม
นะฮะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค ในฐานะที่เรา คร่ำวอด
ครับ
อยู่ในทางการเมืองแล้วก็ชีวิตที่ผ่านมาผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วเนี่ย คนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตขึ้นมา ดีก็มีชังชาติก็มี
ครับ
เราอยากจะฝากอะไรถึงคนกลุ่มนี้บ้าง
อยากให้เขาฟังอะไรแล้วแล้วอย่าอย่าขาดสติตั้งสติให้ดีวิเคราะห์ให้ดีอย่าไป
อืม
ฟังอะไรก็เชื่อนะครับมันก็จะทำให้เสียหาย
อืม
และชีวิตเขาเนี่ยบางคนก็เห็น ผมว่าหมดอนาคต นะถ้าไปเชื่ออะไรโดยส่งเดช
อืม
ไม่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 วิเคราะห์ไม่ศึกษาดูให้ดี
อืม
ติดคุกติดตารางไปเสียอนาคตหมดแล้วพ่อแม่ก็เป็นทุกข์ด้วยครับลูกไปติดคุกพ่อแม่ไม่ทุกข์ได้ไง
อืม อืมอืม
นะครับ นะฮะเพราะผมผมมีประสบการณ์ว่านี่ถ้าพ่อแม่ผมอยู่คงดีใจนะ คิดว่าตอน เมื่อก่อนสิ้นหวังนะ <laughs> ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยก็คิดว่า
เออ
เราคนไทยนะครับ นะเราคนไทยเราควรจะรักกันควรจะมีอะไรปองดองกัน
ครับ
ครับ มีอะไรไหมครับตรงไปตรงมากันนะครับ
อืม
อย่าอย่าอย่าสุดขอบ
เรายังมีความหวังที่จะ สลายสีต่างๆให้ทุกคนมาเป็นสีเดียวกันได้อีกเหรอฮะ มันจะมีวันนั้นไหม
ถ้าผมถ้าผมมีอำนาจผมผมว่าผมทำได้นะ
อืม
มันอันนี้มันอยู่ที่ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยา
อืมอืมอืม
จะไปใช้กำลังกันคงไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ครับ ต้องมีการเรียนรู้นะครับ ค่อยๆค่อยๆแก้ครับนะใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับ
ครับ ผมว่า สี่ห้าปีก็โอเคแล้ว
ทำได้
ครับ
อืม ครับเอาละฮะ
นะครับ
โอเค